ตอนนี้เราก็เลยปรึกษาพี่ วีระชัยนะคะว่า เราจะเล่นเพลงแผ่นดินของเรานะคะด้วยกันซึ่งไม่เคยสองคนเราเนี่ยไม่เคย มาร้องพร้อมๆกันอย่างนี้มาก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะเชิญค่ะ ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้า สุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจา นาที มีสิทธิเสรีสันติคงเมือง เรามีป่าไม้ สุข สมบูรณ์ ไหลนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่องน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่ง สัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
อีกแล้ว
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ทรงพระเจริญ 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 เอาใกล้รุ่งสักรอบพี่